สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเอง อาจจะต้องค่อยๆประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ มันมีโอกาสต่อยอด มันมีโอกาสพัฒนา มีโอกาสที่จะมี topic ในเรื่องของการคุยการพูดจาเจรจาติดต่ออะไรกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี passion ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ก็มีความ negative เข้ามาด้วยกับในเรื่องของความรู้สึก ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งเราไม่ได้เห็น จังหวะในเรื่องของโอกาส หรือว่าในเรื่องของ ความเป็น negative หรือว่าเป็นอะไรที่มันชัดเจนตั้งแต่แรกอะทั้งหมดนะครับพอเรารู้สึกว่ามันปะติดปะต่อกันไม่ได้ มันก็เลยทำให้เรามีจิตใจ มีภาวะอารมณ์ มีความรู้สึกที่ว้าวุ่นใจ แต่นั่นไม่ได้เป็นจุดประเด็นที่สำคัญ ประเด็นที่สำคัญคือคุณกับเขาต้องไว้ใจและเชื่อใจกันให้มากกว่านี้นะครับ มันถึงจะไปต่อกันได้ ถ้าบางคนบอกว่าแล้วถ้าหนูไว้ใจเขา แล้วเขาทำผิดนี้แปลว่าหนูก็เสียเลยนะ หนูก็แย่เลยนะ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าคุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณเลือกคนที่ถูกหรือเปล่า ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับเขา คุณก็ต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะถ้าคุณเลือกไม่ถูก คุณก็จะต้องแบบเหมือนติดกระดุมผิดเม็ดแรกอะ่ะ มันก็จะผิดไปซะทั้งหมดเลย ถูกไหมครับ มันก็ไม่ลงรอยตั้งแต่แรก ดังนั้นคุณต้องดูพิเคราะห์พิจารณาก่อนว่าเขาใช่คู่ของคุณหรือเปล่านะครับเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจด้วยว่ามันมีโอกาส มันมีแนวโน้ม มันมีความสำเร็จเข้ามา เพียงแต่เราก็ต้องลดภาวะอารมณ์ ความรู้สึก ความนอยลงไปบ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะทำให้ ความรักความสัมพันธ์แทนที่มันจะดี แต่มันกลับมีติดขัดหรือสะดุดหรืออาจจะไม่เป็นดั่งใจอย่างที่คุณต้องการก็ได้ ดังนั้นก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ไพ่ใบแรกได้เป็นเด็กถือไม้ เด็กถือไม้เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมาย มีความรัก มีความรู้สึก มีสิ่งต่างๆ ที่อยากจะพัฒนา อยากจะเติบโต อยากจะไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ เด็กถือไม้เนี่ยกับ1ไม้ปรากฏขึ้นมาเหมือนกันเลย รู้ไหมครับว่าอะไรที่มันเป็นเลขหนึ่งหรืออะไรที่เป็นการเริ่มต้นอ่ะ มันมักดีเสมอ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการปูรากฐานความมั่นคงที่ดี ดังนั้นอะไรที่มันเป็น สิ่งที่เราได้คิดได้ทำได้ตกผลึกแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ในเรื่องของก้นบึ้งของหัวใจของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดแรงผลักดันหรือแรงสนับสนุนเนี่ยไปข้างหน้าแล้วทำให้มี passion มีความรู้สึกมีในเรื่องของการตอบรับการตอบโจทย์นะครับมีสิ่งดีๆมีในเรื่องของพลังงานดีๆการเปิดใจการยอมรับในหลายอย่างเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่มันเป็นความสุขความสมหวังได้หนึ่งไม้เนี่ยมันคือ passion ที่เรามีเยอะนะครับที่เราสามารถที่จะรังสรรค์กับในเรื่องของความรักนั้นให้มันเป็นการเติบโตเป็นพัฒนาแล้วก็มีในเรื่องของความสำเร็จเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองนะครับมันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้เพราะมันมีไพ่6ไม้มาเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย1ไม้เนี่ยถูกการันตีได้แล้วว่าจาก6ไม้คือความสำเร็จไม่พอยังมีไพ่ใบนี้ The Sun เข้าไปอีก The Sun กับไพ่5ไม้ไพ่6ไม้เนี่ยมันหมายถึงว่าตัวคุณเองอะนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขกันเติมเต็มความรู้สึกดีๆความประทับใจแล้วก็ในเรื่องของการยอมรับกับสิ่งที่มันเหมือนกับเรากับเขาได้ตกลงปรงใจกันได้มีความรู้สึกที่เคลียร์กันได้ปรับทิศทางของมุมมองหรือได้มองอะไรแล้วมันเป็นโอกาสดีๆนะครับให้ความรู้สึกที่มันเป็นความหวังดีๆต่อกันสามเหรียญนะครับมาพร้อมกับ6ไม้สามเหรียญเนี่ยหมายถึงโอกาสหมายถึงการที่เราได้ติดต่อได้สื่อสารได้พูดจาได้คุยกันนะครับได้ตกลงกันมันก็เลยเหมือนกับเป็นโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆมอบให้กับกันและกันส่วนไพ่6ไม้6ไม้เนี่ยหมายถึงความสำเร็จนะครับถ้าแปลในเรื่องของความรักแปลว่าการได้รับการยอมรับหรือความสำเร็จในสิ่งที่เรานั้นเหมือนกับได้ตัดสินใจที่ ตกลงปรงใจร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็สำเร็จได้ดีลุล่วงไปได้ด้วยดีอะไรประมาณนี้นะครับมันเหมือนเป็นการย้ำหรือการการันตีว่าความสำเร็จน่ะมันมีโอกาสที่จะเข้าข้างคุณได้สูงมากนะครับประมาณนี้เนาะ ความรักความสัมพันธ์นะครับมันก็จะเป็นโอกาสที่เขาอาจจะมีสิ่งดีๆที่อาจจะเข้าหาตัวเราดีขึ้นมี passion ดีขึ้นมีความรู้สึกที่อาจจะอยากได้ในเรื่องของ ความรักที่ได้รับการใส่ใจการดูแลการ take care การเติมเต็มในสิ่งต่างๆมากขึ้นมันร้อยเรียงกันนะครับ จากเด็กถือถ้วยเนาะเด็กถือถ้วยพัฒนาขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยและก็พัฒนาขึ้นเป็นราชาถือถ้วยนั่นแปลว่าชาวราศี มังกรนะครับก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความหวังการเติบโตการพัฒนาขึ้นไปเป็น step นะครับจากเด็กถือถ้วยก็เป็นอัศวินอัศวินก็กลายเป็น king ถือถ้วยก็เลยทำให้ความรักนั้นมันมีการเติบโตการพัฒนาแล้วก็มีในเรื่องของความสุขนะครับการยินดีการได้รับการมี passion การมีความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เกิดความรู้สึกที่สอดคล้องหรือไปในทางเดียวกันที่ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อ ความรักเนี่ยมันมีความสำเร็จแล้วนะครับมันมีการเติบโตมันมีการพัฒนาแล้วแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะครับมันก็ยังมีอยู่บ้างก็คือความรู้สึกที่มันเป็นความแบบความนอยอะหรือความรู้สึกที่เป็นความคาดหวังหรือความรู้สึกที่มันอาจจะยังไม่เติมเต็มในสิ่งที่เรานั้นรู้สึกแต่เราก็มีความรู้สึกแบบน้อยใจไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้หรือมันมีความรู้สึกที่เราแบบคิดเยอะฟุ้งซ่านนะครับกับความรู้สึกกับในเรื่องของ สิ่งที่เรากำลังเจออยู่เผชิญอยู่มันมีความรู้สึกหลากหลายเราไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วว่าสถานะสิ่งที่เรากำลังคิดกำลังอยู่ในนั้นสถานะตอนนี้มันคือความรักหรือมันคือความรู้สึกที่เราคิดไปเองหรือมันเป็นความรักที่เขากับเรานั้นยังรักกันอยู่อะไรแบบนี้มันทำให้เราคิดเยอะคิดมากนะครับประมาณนั้นแล้วเราก็นอยเพราะว่าอะไรเพราะเรามีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันดูลำบากมันดูไม่โอเคอะไรเงี้ยทั้งที่ตามจริงอ่ะผมคิดว่านะมันอาจจะเกิดขึ้นจากภาวะจิตใจภาวะอารมณ์ภาวะความรู้สึกของตัวคุณเองเป็นหลักซะมากกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะไพ่มันชูให้เห็นแล้วว่าคุณกำลังนอยนะครับแล้วคุณกำลังคิดเยอะนั่นแปลว่าคุณกำลังคิดมากกว่านะครับที่เขาจะทำในสิ่งที่เรา อาจจะเจอเพราะว่าไพ่มันไม่ได้บอกว่าเขามีแบบ third party หรือเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันไม่มีเลยมันมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ไอ้ที่ไพ่เสียกลับขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดของเรามันเป็น mindset ของเราทั้งนั้นเลยนั่นแปลว่าชาวมังกรต้องปรับมุมมองปรับความรู้สึกปรับ mindset ของตัวเองเพื่อให้มันสอดคล้องหรือมันเป็นไปตามในสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วก็เราก็พยายามอย่าไป จุดประเด็นจนเกินไปถ้ามันมีอะไรที่ให้กำลังใจกันได้ก็ให้กำลังใจกันไปอะไรที่มันเป็นการเปิดรับอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆก็มอบให้กับกันและกันนะครับอิทธิพลใต้สำรับคือสี่ดาบบางครั้งเนี่ยความรักมันหยุดนิ่งเนี่ยมันทำให้เราว้าวุ่นมันทำให้เราวิตกมันทำให้เรากังวลแต่ นั่นมันเป็นเพียงความรู้สึกของเราดังนั้นเราก็ต้องพยายามขจัดความรู้สึกเหล่านั้นออกไปเพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายตั้งโกเอาไว้นะครับแล้วก็พยายาม ทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จได้ด้วย การที่เรายอมรับแล้วก็ เปิดใจแล้วก็ เติมเต็มความรู้สึกแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังอย่างที่คุณต้องการได้สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ